โอ้ พี่น้อง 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 เจออีกแล้วพี่น้อง โพนนี่พี่น้อง บ่เคยผิดหวังครับโพนนี่ โอ้ พี่น้อง นี่ นี่ ครับผม ครับผมพี่น้อง เจอแล้วครับผม เจอแล้วครับผม โอ้ ดอกแรกแหกหมานครับผม ดอกแรกแหกหมานครับผมนี่ เห็ดไข่ โอ้ ดอกงามๆ เลยครับผมพี่น้อง เอ้ย พี่น้องนี่ เอ้ย พี่น้องหอมๆ เลยครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับ ครับผมพี่น้อง เจอแต้มที่สองแล้วครับ แต้มที่สองนะครับนี่ ตัวนี้ยังบ่เป็นเห็ดไข่โพนนะครับ ตัวนี้ยังเป็นเห็ดไข่ดง เห็ดไข่ป่านะครับนี่ ครับผม สองแต้มงามๆ ครับผม ไปกันต่อครับ ครับผม พ้อโพนเห็ดไข่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง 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 โอ้ แต่ว่าอันนี้มีแนวกินพี่น้องนี่ โอ้ แนวกินเบิดแล้วพี่น้อง อันดอกหนึ่งกำลังออกพี่น้อง โอ้ โพนเห็ดไข่โพนนี่พี่น้อง โอ้ โอ้ พี่น้อง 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 โอ้ ดอกนี้ได้อยู่ ดอกนี้ได้อยู่ นี่ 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 โอ้ หมากหอยกำลังกินพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ดอกงามอยู่พี่น้อง พี่น้อง พี่ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ แต่ว่ามันอันนี้ล่ะพุ่น โอ้ พี่น้อง ครับพี่ พี่ พี่ เอ้ย พี่ พี่ พี่น้อง เอ้ย นี่ นี่ พี่น้อง โอ้ ออกอีหลีครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่โพน เห็ดไข่โพนพี่น้องนี่ โอ้ พุ่นทางในดอกหนึ่งหน่อยๆ พี่น้อง นี่พี่น้อง ดอกงามๆ โอ้ ตัวนี้เฒ่าละ โอ้ แต่ว่าจังใดยังได้พี่น้อง พอได้ตำป่นครับ พอได้ตำป่น โอ้ โพนนี่ เล็งมาใส่โพนนี้เลยครับ โอ้ เหลือบ่กี่ดอกพี่น้องเอ้ย มันอันนี้ก่อนพี่น้อง แมงกินครับ แมงกิน นี่ พี่น้องเอ้ย พอได้ตำป่นครับ โอ้ เอาฮอดหมากหอยมานำตัวนี้ กำลังงามพี่น้อง กำลังงาม นี่ ดอกนี้ ดอกนี้ตูมงามพอดีเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ย หักได้แต่ขามันพี่น้องนี่ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บซุมมันเฒ่าก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจึงสิไปโพนต่อไปนะครับ โพนนี่ถือว่าโอเคนะครับผม พอได้ตำป่นนะครับผม สาม โอ้ พี่น้อง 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 เจออีกแล้วพี่น้อง โพนนี่พี่น้อง บ่เคยผิดหวังครับโพนนี่ โอ้ พี่น้องนี่นี่ โอ้ พี่น้อง โอ้ ดอกคือสิใหญ่แท้พี่น้อง เอ้ย พี่น้อง ขึ้นนะ เอ้ย โอ้ย ใหญ่แฮงพี่น้องดอกนี่ พุ้นนะ โอ้ หมอย โอ้ย เป็นตาหอมคักพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง ดอกน้อยมันก็มีพี่น้องนี่ โอ้ย กำลังขึ้นพี่น้อง โอ้ย อีก 2-3 มื้อพอดีเลยซุมนี่ แต่ว่าก็ปล่อยไว้บ่ได้เด้อพี่น้องนี่ ปล่อยไว้เสร็จก็เบิดเด้อครับ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง โพนนี่หลายแฮงครับ มีหลายดอกครับผมพี่น้อง โพนนี่ โอ้ย คันอีก 2 มื้อพอดีพี่น้องนี่ โอ้ย นี่กำลังขึ้นเลยว่ะ สิเอาไว้ก็บ่กล้าเอาไว้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคนขึ้นมาเอา ขออนุญาตเก็บด้วยครับผม ตัวนี้มันน้อยแฮงก็สิเอาไว้พี่น้อง นี่ คือตัวนี้มันน้อยแฮงพี่น้องเอ้ย ก็สิเอาไว้ดอก เฮ้ย พี่น้อง โพนนี่บ่เคยผิดหวังนะครับผม มาตอนใดได้ตอนนั้นนะครับนี่ เอ้ย พี่น้องนี่ ดอกงามๆ นะครับนี่ เอ้ย โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บซุมดอกน้อยๆ นี่นะครับผมพี่น้อง พี่น้อง โอ้ ก็แม่นเตะก็มีพี่น้อง พี่อยู่พี่ ออกมาพี่ พี่น้อง โอ้ย นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ โอ้ นี่พี่น้อง โพนหนึ่งที่ผมเคยมานะครับผม เห็ดไข่ โอ้ พี่น้อง มาจากภาคเลยพี่น้อง โพนนี่กำลังเป็นดอกน้อยๆ คือเก่าพี่น้องเอ้ย เอาบ่ได้อีกคือเก่าพี่น้อง มายามใดก็ได้ โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่ ทีละ โอ้ย หนอนกินเบิด คือสิได้ดอกเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย พุ้น เต็มโพนเลยพี่น้อง โอ้ย เป็นร้อยดอกเลยคือพี่น้องโพนนี่ พุ้นนะ อื้อ พี่น้องเบิ่งทีละนี่ นำหมู่นี่พี่น้อง โอ้ย มีแต่เห็ดไข่เด้นี่พี่น้องนี่ เบิ่งทีละพี่น้อง มันกำลังขึ้นนี่พี่น้อง แม่นเบิดนี่พี่น้องนี่ โพนเห็ดไข่โพนนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จังใดล่ะตอนนี้คือสิได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาไว้นี่สิได้บ่เก็บบ่น้อ โพนนี่พี่น้อง ยามใดยามนั้น บ่เคยหมานโพนนี่ มายามใดพ้อแต่ดอกน้อยๆ ส่ำนี้ล่ะครับนี่ เบิ่งทีละพี่น้องเอ้ย ตาอ่อนซ้อนคัก แต่สะออนคักนี่ ดอกน้อยๆ หนึ่ง สิได้เอาไว้ก่อนเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอีก 2-3 มื้อจะขึ้นมาเบิ่งใหม่นะครับนี่ เผื่อยังบ่มีคนเอา เผื่อหมานนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งโพนใหม่ครับ ครับผมพี่น้อง เจออีกแล้วนะครับผม สองดอกนะครับผม เห็ดไข่อันนี้นะครับนี่ เห็ดไข่หน้าเขียว มันเห็ดไข่โพนครับผมนี่ สองดอกครับ กำลังงามนะครับผม โพนเห็ดไข่บ่ค่อยมีครับผม บ่ค่อยหลายนะครับ มีโพนเห็ดไข่อยู่สองสามโพนนะครับผม เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวจังมาพบมาพ้อกันใหม่นะครับ ถ้าบ่ได้ผมก็จะกลับนะครับผม เพราะว่านี่ใกล้จะเมือแล้วนะครับ โอเคนะครับผม ตัวนี้ก็จะคือผลงานของเฮานะครับผม ที่ได้มานะครับนี่ ก็ได้อยู่เห็ดไคอยู่ประมาณสองสามโพนนะครับผม สามโพนนะครับ แต่ว่าโพนมันบ่หลายนะครับ มันเป็นภูนะครับ มันเป็นป่าเห็ดระโงกนะครับผม แต่ว่าก็จะมีโพนเห็ดไคพอได้เก็บนะครับผม แค่นี้ก็พอได้ตำป่นนะครับผม ได้เห็ดกอดอกหนึ่งครับผมพี่น้อง มันมีแต่ดอกน้อยๆครับผม เอาบ่ได้นี่ ที่ผมเก็บมานี่ ผมเก็บมาซื่อๆนะครับ นี่ดอกที่มันพอเก็บได้นะครับ ถ้ามันใหญ่หมดแบบนี้นะครับผมนี่ โอ้ เต็มกะต่าแล้วครับผม เดี๋ยวอีกสองสามมื้อยังจะขึ้นมาเบิ่งใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ